ปัญหาข้อที่สองเลยก็คือปัญหาจากผู้ค้า เพราะทางน้ำพริกป้าสุเองได้ผลิตแล้วก็ส่งขายส่งเป็นหลักขายปลีกคือรองนะคะ คือการออกบูธของกรมการพัฒนาชุมชนหรือจากหน่วยงานต่างๆนี่คือเป็นเป็นอาชีพรองลงมา หลักก็คือขายส่ง ทั่วประเทศส่งหลักเลยคือสนามบินทั่วภาคใต้ ทีนี้กระทบแนวทางแก้ไขก็คือ ได้ลงไปเจรจากับลูกค้าเองนะคะ ตัวป้าเองก็ได้เจรจาตรง แทนที่จะให้ฝ่ายขายไปเจรจาในช่วงนี้เราก็วิ่งชนตรงกับผู้ค้า หาแนวทางแก้ไขร่วมกัน การผ่อนปลนร่วมกัน ก็ ไม่เกิดปัญหาในตอนนั้น ก็พยายามที่จะพยุงกันไปในช่วงนี้ ขนมจีนที่ป้าเปิดอยู่ในชุมชนนะคะ ชุมชนที่ป้าอยู่ค่อนข้างจะเป็นชุมชนที่ระดับบนขึ้นไปนะคะ คือหมู่บ้านสวรักษ์สอง ฐานลูกค้าส่วนใหญ่ฐานลูกค้าป้าก็จะในส่วนของราชการและก็พนักงานที่เราตั้งใจเปิดเลยก็คือเราอยากจะเปิดเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP รวบรวมสินค้า OTOP ของจังหวัด Suratthani หรือจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาที่นี่ได้รู้ว่าตรงนี้มีสินค้าไม่ใช่เฉพาะขนมจีนอย่างเดียว จะมีสินค้า OTOP หลากหลายผลิตภัณฑ์ครบทุกประเภทอยู่ที่นี่และก็ทั่วประเทศรวมอยู่ด้วยนั่นคือความตั้งใจเดิม แล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์ไปถึงหน่วยงานต่างๆ ก่อนหน้านี้ว่าเรามีสินค้ารวบรวมอยู่ที่นี่จุดหนึ่ง ถ้าอยากจะได้กระเช้าของขวัญของฝากในเทศกาลต่างๆ เราก็ยินดีที่จะบริการถึงที่ เราจะต้องนำสินค้าชุมชนเข้ามาอยู่ในเมืองให้ได้ ซึ่งนั่นก็คือผักสดๆและผักปลอดสารพิษ ซึ่งผลตอบรับตัวนี้จะดีมาก เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของร้านก็คือดึงผักปลอดสารพิษในอำเภอต่างๆ ในชุมชนต่างๆ OTOP นวัตวิถีเข้ามาอยู่ที่นี่เป็นจุดศูนย์รวม คนในชุมชนที่ป้าอยู่เป็นที่รู้กันว่า มาที่นี่ก็จะมีของผักสดและผักปลอดสารทาน เราท้อแท้และถ้าโควิดนี้ไม่ไปให้ สมองของเรา คิดไปถึงช่องทางอื่นให้ได้ แล้วก็อย่าท้อ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น